ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นั่นเองนะคะ มีรถมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าข้างๆก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้มีส่งมอบรถลูกค้าด้วยนะคะ มีหลายคันเลยนะคะ เพราะว่าสาขาเรามีส่งมอบรถทุกคันเลยทุกวันเลยนะคะ ขยับเข้ามาได้เลยค่ะพี่รถไม่มานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวทดลองขับนะคะ แต่ว่ามีรถพร้อมส่งมอบก็จะมารีวิวให้นะคะ เพราะว่าเกรงใจรถลูกค้านะคะ รีวิวหลายคันก็มาดูรถเดิมๆกันบ้างนะคะ เป็นรุ่น XL Plus Cab นั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ โปรอยู่ที่ 29,000นะคะ พร้อมแต่งแม็กเลยนะคะ อันนี้ก็คือบอกกันไปเลยนะคะว่าเรามีโปรดีๆยังไงบ้างนะคะ เพราะว่า ตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใช้งานได้นะคะ แล้วก็เป็น Open Cab ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ มาดูรถเดิมเลยค่ะ อันนี้คือมาจากโรงงานเลยนะคะ Next Gen 2022 นั่นเองนะคะอ่ะเนี่ยค่ะ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟแบบนี้เลยนะคะ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าสามารถใส่ครอบไฟหน้าเข้ามาได้อย่างที่ลุงแจ้งไปนะคะ ก็คือสามารถตามโปรเลยนะคะ ก็จะมีครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้ แล้วก็กระจังหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจังหน้าเดิมจะเป็นตัวแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ รังผึ้งรังโตๆแบบนี้นะคะ เป็นช่องเป็นช่องแบบนี้ก็คือระบายอากาศหรือว่าระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าเส้นคู่แบบนี้ แต่คือมันจะประมาณนี้ค่ะ ก็คือออกแบบมาประมาณนี้เพื่อที่จะไม่ได้ซ้ำกับตัว Next Gen รุ่นอื่นๆนะคะ ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเองนะคะ ก็จะมีแค่ประมาณเนี้ย เป็นช่องประมาณนี้นะคะ โลโก้ก็ยังเป็นตัวใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันทุกคันนะคะ แล้วก็เป็น FORD แบบนี้เลยนะคะ ตัวใหญ่ๆโตๆมองไกลๆก็เห็นนะคะ หล่อๆดุๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ เขาเรียกอะไรนะขนาดเท่ากันนะกับตัวใหญ่ก็คือเพิ่มมา5เซนเหมือนกันนะคะ ดูฝากระโปรงด้านบนนะคะ ฝากระโปรงด้านบนก็คืออย่างที่ลุงแจ้งไปนะคะ ก็จะมีเพิ่มเส้นสายเข้ามานะคะทำให้รถดูหล่อดูมีมิติขึ้นสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เพิ่มนะคะ ในเรื่องของสกู๊ปเข้ามาก็คือจะหล่อแบบนี้เลยนะคะ กลางคืนก็หล่อกลางวันก็หล่อนะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ดูรถเดิมแล้วโอเคไม่ถูกใจนะคะ หรือว่าอยากจะได้เพิ่มเติมอะไรก็ใส่มาได้เลยนะคะ อย่างที่ลุงแจ้งไปนะคะ กระจังหน้า FORD นะคะ เป็นของ Raptor ใส่เข้ามาแล้วก็จะหล่อมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะหายไปแค่นั้นเองนะคะ ด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีช่องแบบนี้ด้านล่างนะคะ ก็เป็นช่องระบายความร้อนระบายอากาศแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีนะคะสำหรับลูกค้าที่ อยากจะสอบถามติดตั้งเพิ่มเติมอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ในรุ่นของXL Plus ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ cab นะคะ Open Cab อย่างที่ลุงแจ้งไปนะคะ ก็คือ รุ่นยอดนิยมเลยนะคะ มาดูยางค่ะ ยางจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็นขอบ 16 นั่นเองนะคะ Bridgestone เลยนะคะนี่อันนี้คือแบบ 6 รูนะคะ 6 ก้านแบบนี้ 6 ก้านคู่แบบนี้เลยนะคะ ก็คือมาจากโรงงานนะคะ ซีรีส์ยางของเราก็จะใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานได้จริงนะคะ แก้มข้างนะคะ แก้มข้างของเราก็จะเป็นขนาด 3 นิ้วนะคะอันนี้วัดด้วยสายตานะที่บอกว่า 3 นิ้วก็คือจากโรงงานเลยนะคะ มาจากแบบอย่างนี้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยสามารถติดตั้งซุ้มล้อได้นะคะ ขนาด 6 นิ้วปักหมุดได้เลยนะคะ อันนี้หล่อมากนะคะ ส่วนเรื่องการตกแต่งหรือว่ารถที่พร้อมแต่งก็ไปดูในคลิปในรีวิวที่ลุงทำให้นะคะ อันนี้คือลุงทำเป็นแบบรถเดิมให้ก่อนนะคะไปตัดภาพมาตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ แก้มข้างค่ะ ก็จะเป็นแก้มข้างเทอร์โบนะคะนี่สัญลักษณ์เทอร์โบแบบนี้เลยนะคะแล้วเป็นช่องลมแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีแบบนี้เลยก็คือจากโรงงานเลยเพราะว่าเราเป็นรถทดลองขับนะคะ อันนี้ก็คือเดิมๆเลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปใช้งานนะคะซื้อไปบรรทุกนะคะ ตอนนี้โปรดีมากนะคะ บอกเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ขนาดบานใหญ่บานโตแบบนี้เลยนะคะ ขนาดกว้างนะคะ แล้วก็ใหญ่นะคะ มองเห็นได้ชัด ทัศนวิสัยดีมากๆนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างเลยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ ที่ลูกค้า สอบถามเข้ามาก็คือสีบรอนซ์ก็คือดูแลรักษาง่ายนะ ตัวนี้ก็คือมีหลายสีให้เลือกแหละสีขาวสีดำสีบรอนซ์สีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ แล้วก็ดูบันไดนะคะ ให้ดูบันไดนิดนึงนะคะ บันไดก็จะเป็นบันไดที่กว้างขึ้นตัว Next Gen 2022 ออกแบบดีไซน์มาใหม่ทุกมิติเลยนะคะ ตั้งแต่บันไดนะคะบันไดก็จะมีกว้างขึ้นนะคะ มีร่องนะคะ ระบายน้ำหรือว่าเป็นร่องกันลื่นนั่นเองนะคะ คุณผู้หญิงอย่างที่ลุงแจ้งไปนะคะ ก็คือสามารถเหยียบขึ้นปีนขึ้นไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุหรือว่าวัยไหนๆก็สบายเลยนะคะ ก็รองรับน้ำหนักได้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็สบายเท้านะคะ ตัวนี้ก็คือดีมากๆนะคะ ส่วนมือเปิดนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ สามารถใส่ครอบมือเปิดเข้าไปได้นะคะ กันรอยกันลื่นได้นะคะ ฟิล์มก็จะมีให้เรียบร้อยเลยนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะคะ อันนี้เราดูเป็นรถเดิมปะเดี๋ยวดูด้านหลัง นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวอันนี้ไม่ใช่ liner นะ liner ยังไม่ได้ใส่นะคะ อันนี้จะเป็นแค่ขอบนะคะ เพื่อกันรอยนะคะ อันนี้คือถ้าสมมติลูกค้าที่ไม่สะดวกใจหรือว่าไม่ชอบใส่ liner ก็ใส่แค่นี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีช่องตรงนี้ค่ะ ไว้บรรทุกของไม่ใช่ไว้ผูกเนี่ยค่ะ สามารถมัดได้เลยนะคะดูใกล้ๆได้เลยนะคะ จะมีรอบคันเลยนะคะ6จุด ตรงนี้เลยนะคะ ก็เปิดใช้งานได้ง่ายนะคะ ก็ปิดเข้าไปนะคะ อันนี้เรา ให้ดูประมาณเขาเรียกอะไรเป็นน้ำจิ้มอย่างที่พี่เขาบอกนะคะ แล้วก็ส่วน มาดูด้านหลัง โช้คอัพกับแชสซีแยกตัวออกจากกันอันนี้ลุงแจ้งไปตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่ตัว Next Gen ออกมาเลยนะคะ ก็ย้ำไปอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเป็นรุ่นเดียวนะคะ ยี่ห้อเดียวนะคะ ที่ทำแบบนี้นะคะ เพื่อที่การใช้งานช่วงล่างจะได้ smooth ขึ้นนั่นเองนะคะ ด้วยการรองรับที่ฐานล้อที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ อีก5เซนนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระบะก็ใหญ่ขึ้นอีกเท่ากันนะคะ5เซนนะคะ ก็คือทำให้การใช้งานนะคะ แล้วก็ รถนะคะดู smooth และมีมิติมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างท้ายนิดนึงนะคะ อันนี้ลุงจะถือไมค์ให้นะคะ เพราะว่าคือหลายๆคลิปพี่ๆบอกว่าไม่ได้ยินเสียงนะคะ ก็เลยจะทำให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นร่องแบบนี้ พอเราใส่ liner เข้าไปนะคะ liner ของเราจะเป็นตัวใหม่ 2022 นะคะ ก็จะเป็นที่สามารถนั่งได้นะคะ นั่ง camping ด้านหลังได้นะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรพื้นมันจะเรียบนะคะร่องจะไม่ลึกไม่เจ็บก้นนะนั่งสบายก้นเลยนะคะ อันนี้คือมีห่วงมีลากมีจูงให้เรียบร้อยนะคะ ข้างในค่ะ ถ้าเราไม่ใส่ liner ก็สามารถใส่ มัดผูกได้เลยนะคะ อันนี้ออกแบบมาเพื่อใช้งานสำหรับขนบรรทุกได้นะคะ รับน้ำหนักได้เยอะมากนะคะ เยี่ยมมากด้วยนะคะ อันนี้ฝาท้ายนะคะ สำหรับที่ชั่งนะคะ นี่ดูเลยนะคะ มีเซนติเมตรด้วยนะคะ นี่ตลับเมตรแบบนี้นะคะ สามารถวัดได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถผูกเชือกนะคะ ตัดไม้ได้นะคะนี่ตรงนี้นะคะ อันนี้เราทดลองมาแล้วนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริง ๆนะคะ หล่อมากปะ อันนี้ยังไม่ใช่ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะคะ น้ำหนักก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ก็กำลังดีนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงมีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะคะไฟเบรกดวงที่3นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เส้นแบบ LED แบบใหญ่ๆแบบนี้เลยอะค่ะ สามารถมองเห็นได้ชัดนะคะ รถคันหลังก็ไม่ชนท้ายเราแน่นอน ปกติมันจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ถ้าคนขับรถในช่วงกลางคืนก็จะมองเห็นยากหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้เราก็ออกแบบมานะคะ ออกแบบเพื่อใช้งานแล้วก็ความสวยงามด้วยนะคะ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆที่ทำเลยนะคะโลโก้ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีขนาดเพิ่มใหญ่ขึ้น อย่างที่ลุงแจ้งไปนะคะ โลโก้ตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นขอบแบบนี้นะคะ แล้วแต่รุ่นนะคะ ตั้งแต่รุ่นแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน Wildtrak ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับโลโก้นี่เท่ากันนะคะ แต่ตัวขอบตรงนี้บางคันก็จะเป็นโครเมียม บางคันก็จะเป็นตัว สีแบบแล้วแต่รุ่นแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นตรงปั๊มลงไปนะคะ ปั๊มโลโก้ลงไปคำว่า Ranger นะคะ สามารถใส่อะคริลิกเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวสติกเกอร์ เพิ่มไปได้เลยนะคะกันชนท้ายลูกค้าถามว่า ไม่มีกันชนท้ายหรือรุ่นนี้ไม่มีนะคะ ไว้สำหรับบรรทุกของหรือว่าขนของหนักหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะไม่ค่อยใส่กันนะคะ แต่ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้เรามีให้ทุกอย่างเลยนะคะ ไฟส่องป้ายทะเบียนยังมีนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมีช่องให้ใส่สำหรับเขาเรียกอะไรนะกันชนท้ายให้มีหลายแบบให้เลือกค่ะมีทั้ง hammer แล้วก็มีเป็นแบบทั่วไปนะคะ มีหลายเกรดหลายราคามาก สามารถติดตั้งได้ที่นี่เลยนะคะ มีรับประกันให้เรียบร้อยนะคะ เยี่ยมมากนะคะอ่ะเป็นยังไง อันนี้คือแค่แบบน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ นี่คือรถเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน ไม่รู้ว่ามีอันนี้หรือเปล่า มีกุญแจหรือเปล่ามีกุญแจด้วย มาค่ะ ด้านในนะคะ จอเราก็จะให้เหมือนเดิมนะคะ กุญแจอยู่ตรงไหนอะคะ อยู่ปะอ๋อไม่เป็นไร โอเค ก็กุญแจก็จะอยู่ตรงนู้นนะไม่เป็นไรเนาะ เราเข้าไปดูรถก่อนนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ หล่อเนาะ ข้างในก็หล่อนะคะ ยังเป็นจอ 10.1 นิ้วเหมือนกันนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนกันนะคะ เป็นแบบ Sync 4A สามารถเชื่อมต่อการใช้งานของคู่มือรถได้นะคะ อันนี้สามารถเชื่อมผ่านมือถือได้อย่างที่ลุงแจ้งนะคะ ก็สามารถ สตาร์ทรถ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หมายถึงว่าค้นหารถนะคะ หรือว่าข้อมูล sync ข้อมูลรถนะคะสำหรับค้นหารถอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะดูต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไร เราก็สามารถ ลิงก์หากันได้นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะมีเบาะแคปเพิ่มมาให้นะคะ ตอนนี้กฎหมายออกมาก็บอกว่าไม่ให้นั่งเบาะแคปด้านหลังนะคะ นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็รอดูกันไปนะคะว่าเขาจะออกมายังไงนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาน่าจะมองเห็นความปลอดภัยด้วยนะคะ มีลำโพงมีอะไรให้ครบนะคะแอร์แบ็คคู่หลังไม่มีนะคะ มีลูกค้าถามเข้ามาไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ใช้งานเฉพาะนั่งข้างหน้าเท่านั้นนะคะ แต่เราก็มีให้ครบ ก็คือมีผ้ายางอะไรให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะสำหรับว่า กฎหมายไม่ได้ยังไม่ได้ออกมาเป็นแบบลายลักษณ์อักษรอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เกียร์จะเป็นแบบ6 speed นะคะ ตัวนี้อ่ะแล้วก็หน้าจอนะคะพวงมาลัยก็จะมีตรงนี้เลยนะคะ บวกลบปรับเขาเรียกอะไรนะ หน้าจอได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะอันนี้นี่นะคะ มันมีประมาณนี้เลยนะคะ หน้าจอด้านหลังก็จะเป็นแบบ 8 นิ้วนะคะ กุญแจยังเป็นแบบไขอยู่นะ แต่ว่ารีโมทสามารถกดเปิดรถได้นะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นแบบไขนะ ยังไม่ใช่ push start นะ ด้านข้างก็จะเป็นแผงควบคุมนะคะ เป็นแบบกระจกอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเนาะ อันนี้คือหล่อๆดุๆนะคะอันนี้คือภายในเดิมๆเลยนะคะ ที่เราไม่ได้แต่งเติมอะไรเข้ามาเลยนะคะ คือหล่อมากนะคะ อันนี้ก็คือสามารถติดตั้งเข้ามาได้ อันนี้ลุงแจ้งก่อนนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ 170 แรงม้า 405 แรงบิด นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ หล่อไหม หล่อเนาะ ถูกใจเนาะ แล้วก็ราคาไม่แพงอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ มีเกียร์กระปุกอย่างเดียวนะคะ มีเกียร์กระปุกอย่างเดียวสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปใช้งานอย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์และคุ้มมากนะคะ รถเดิมมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ รถเดิมๆแบบนี้นะคะ หล่อแบบนี้เลยนะคะ มีป้ายแดงให้เรียบร้อย มีกรอบป้ายทะเบียนหล่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเล่มให้นะคะ นะคะ ฟิล์มมีให้นะ กันสาดอะไรพวกนี้มีให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ inbox เข้ามาสอบถาม แล้วก็ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 10% นะคะ ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดนะคะสำหรับโปรดีๆ แล้วก็เซลล์น่ารักแบบนี้นะคะ ก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ฝากเบอร์โทรไว้ 061-169-8999 นะคะสำหรับพี่ๆที่ดูจนจบคลิป <laughs> ลิ้นพันกันแล้วรู้สึกว่าประมาณ 10 นาทีได้แล้วเนาะก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามทุกคลิปเลยนะคะ ก็เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นช่อง รุ้งพาลุย Channel นะคะ ได้ประมาณ 1 เดือนแล้วนะคะ ผู้ติดตามตอนนี้อยู่ประมาณ 500 กว่าท่านแล้วนะคะ ก็ประมาณลงอัปเดตให้ทุกวันนะคะ ประมาณ 40 กว่าคลิปแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดใจกดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะคะ ก็วันนี้รุ้งขอฝากตัว XL Plus Cab คันนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามคลิปหน้าด้วยวันนี้รุ้งลาไปก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ